ย้อนไหนนะครับย้อนได้ย้อนได้ย้อนได้ อ่ะ ไม่ลงไม่ลง ไม่ลงไม่ลงดึงกับดึงดึงดึงโรนะครับโรโรดึงมาเลยครับดึงมาเลยครับหลังมัน ไอ้เกาลูกมูนะครับ ไม่รู้มันไม่ครับหน้าหวังมัน ครับผมก็วันนี้วันที่24 มีนานะครับ วันนี้ผมจะมาวางวาวแบบติดไฟแล้วนะครับผม แต่วันนี้ผมจะไม่ เศร้าครับไม่เศร้าวาวกับมือเลยนะครับผม <laughs> ผมจะเศร้าวาวโดยการนี้ครับผม ใจ รอกนะครับรอกเบ็ดตกปลาผมเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามันจะได้พ้นไหมครับ <laughs> ผมลองมาเล่นดูนะครับว่ามันได้พ้นไหม โอเคไปหน่อยกัน เดี๋ยวไปกันเปิดหน้ารอกก่อนนะ โอ้ลมมาพอดีเลยกันนะ
ดุมด้วยกำลังด้วย
ไปเลย
กันนะ
เดี๋ยว เอาไป นี่ครับ ตามไปเลย ดูว่ามันจะขึ้นไหมครับวันนี้ผมใจรอกนะ <laughs> ใจแบตรอก ไม่ได้ทำไงเลยครับ จ้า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 ไม่ต้องเก็บไป กับตอนนี้หวาวขึ้นแล้วนะครับหวาวขึ้นแล้ว เฮ้ยเบ็ดเบ็ดเบ็ดกัดเบ็ด หวาวขึ้นแล้วนะครับผม หวาวขึ้นแล้วครับวันนี้เลยครับขึ้นกองแต่แล้ว นะครับ <laughs> วันนี้มาใจกันเบ็ด มึงแตกได้ไหมดิปล่อยปล่อยปล่อยขึ้นไประวังระวังร้อน นี่ดึงดึง ดึงดึงปล่อยขึ้นไปเดี๋ยว ทีนี้แล้วครับฟาดแล้ว ใจกันเบ็ดเลยนะครับวันนี้ เหมือนก็ตก นะ นี่ครับ กว่าจะขึ้นนะครับเสียรอบว่าง ทีนี้เนี่ยครับโอเคแล้วครับวันนี้ผมไม่เอาเบ็ดไปตกปลาแล้วครับผมเอามาตกวาวก่อน
อ๋อปิดละ
เยอะครับตอนนี้ปลาหนักถึงเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามากวางเสียงรอบตอนปลาดึงนะครับ นี่ครับ ดึงแล้วนะครับดึงแล้วดึงแล้ว มาเก๋ๆมาเก๋ๆมาเก๋ๆ ฮะ ไม่นะครับ เดี๋ยวผมต้องการมุนรถมายินนะ นี่ เยอะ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  เยอะครับเยอะ อารมณ์แรง ถ้าลมแรงเราสามารถย้อนได้นะครับย้อนได้ย้อนได้ย้อนได้ โอเคนะครับตอนนี้ อ่ะ ไม่ล่มไม่ล่ม ไม่ล่มไม่ล่ม ไม่ล่มไม่ล่มดึงกับดึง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  ดึงมาเลยครับดึงมาเลยครับนี่ครับ โชว์นะครับโชว์โชว์ ต้องตามมาเลยครับ น่าจะติด ไอ้เกาหลกมูนะครับ ไม่รู้มันไม่ครับหน้าว่ามันกับซ้ำโจแบตดีจริงยัน อัดติ๋วพวกแบต เฮ้ย
ตันตันลงก้มหัวลงมานี่
เฮ้ยเหนื่อย คิดว่าไม่เหนื่อยนี่ เหนื่อย ไอ้
ไม่หรอเด็ก โอ้ย
หัวกองอิน กองอินแล้ววะ โอเคครับเดี๋ยวก่อนมาแก๊ปกันเหนื่อยเลย โอเคครับ ก็เราเมา วาวลุงกันได้แล้วนะครับผม ลุ่มแรงมากเลยครับ แต่ไม่ปลื้อครับมุ่นมานะครับ มุ่นมานะครับ นี่ครับผม <laughs> กินสวะตกปลานะครับ <laughs> กินสวะตกปลา กินสวะตกปลาเลยอะ กินสวะตกปลา ปลาไม่ได้ไปตกกับ โอ้ลมแรงโกดเลย วาวควันแล้วนะครับวาวมันเยี่ยงไปมาไปมาแล้วนะครับ
แม่ง
ลมมันเริ่มแรงนะ
ไอ้มึงไม่มาลมแม่งเกิน
โอ้ พอลมหมอนต้องแก้เปล่านะครับ ไอ้เหนื่อย โอ้ยกันเนื้อกันเนื้อ ขนาดเบรกตีร่องเลยยังไม่อยู่นะครับ ผมจ่ายเบรกตีร่องเลย โอ้
เอาไม่ไหว
เอามาไว้เร่ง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  ลมมาเร่ง ลมมาเร่งครับ
คือมันกล้ามองขึ้นนะ
ฮะโอ้เลยครับ ลมมันกลาเกินนะครับ ตรงเนี่ยครับหมดเลยครับลมหมดเร็วลมหมดเร็วลมหมดเร็ว โอ้ โอ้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  แรง ลมอย่างแรงเลยนะครับ เคยได้ยินเสียงลูกเอ็กบ้างไหมครับลูกเอ็กดัง กันหรือว่า ลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วกันกัน กันตรงนี้นี่ ลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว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  ลงแล้ว บุ้ม ลงไหนช่วยเอามาครับผม <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราไปจับวาวนะครับ ผมไม่จ่ายตะกร้อรับนะ <laughs> หรือว่าจ่ายสวิงตักนะครับ <laughs> สนุกไปอีกแบบนึงครับ เราต้องเล่นแวกแนว ว่าเผื่อน
ลงอย่างดี
ลงอย่างดีนะว่าสั่งติ้มหรูมั่งไหมจ้ะ
รู้
รู้
นั่น
อ้ายสั่งติ้มหรูครับ <laughs> ครับผมก็วันนี้สนุกนะครับ ก็ยังไงก็เนี่ยครับวันนี้ผม <laughs> จ่ายร็อกตัวนี้นะครับ จ่ายไส้เบ็ดจ่ายไส้ไนลอนเย็บเซ่เบอร์เย็บเซ่นะครับ วางวาวนะครับไม่เหนื่อยแรงนะครับเพราะว่าไม่ต้องแต่คด ปนูคือมุนบักเดียวเลยโอเคครับสนุกแปลกแวกแนวไปอีกอย่างนึงครับผม ก็ยังไงก็ควักกดไลค์กดติดตามช่องตกปลาแดนใต้บายขวัญด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวทริปหน้า EP ที่3นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฟไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาใจร็อกตัวเดิม ว่างนะครับโอเคครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับผม สวัสดีครับ